คลิปวิดีโอนี้นะครับ ผมจะทำเป็นคลิปวิดีโอแจ้งทราบสักหน่อยนะครับ เกี่ยวกับ งานซ่อมที่ว่าล่าช้านะครับเนาะ ก็มีเครื่องสมมาซ่อมหลายนะครับ ที่นี่ปัญหามันก็คือว่าปัญหาก็คือว่า นั่น ปั๊มลมมันพังนะครับ ผมทดสอบซ่อมแล้วก็แล้วให้แล้วก็ให้สร้างมาซ่อมแล้วมันมันบ่ได้ครับ มันน่าจะหมดอายุของมัน มันน่าจะหมดอายุขัยนะเพราะว่าใช้มาหลายปีเติบแล้ว <laughs> ประมาณ เอ่อประมาณหกเจ็ดแปดปีแล้วมั้งแม่นบ่ถ้าจำบ่ผิดนะถ้าจำผิดก็ขออภัยครับ เออ ประมาณช่วงต้นปีหกสามนะพี่น้องเนี่ยเนี่ยจนกระทั่งเดี๋ยวนี้ปีหกเก้านะครับ มันหมดอายุแล้ว เครื่องที่ว่ามาสอบกับ เต็มเลยนะครับ ปั๊มลมใส่ไปกับมันก็ทำให้งานบ่เดินนะครับ ซ่อมมันก็ซ่อมก็บ่ค่อยสะอาดดอกนะครับ เพราะว่ามันบ่มีลมเป่านะน้ำมันล่างมันก็คือคือว่าล่ะพี่น้อง เดี๋ยวผมนี่ให้เบิ่งก่อนครับว่าเครื่องที่ว่าสมมาซ่อมนี่ของไผเนี่ย ที่ว่าล่าสุดนะครับเนาะ อันนี้ของคุณคุณประยูนครับ ปิดน้ำกลไว้เป็นมะม่วงเนาะคุณประยูนนี่อยู่จังหวัดอำนาจเจริญครับ คุณประยูนแล้วก็คุณอย่างนี้ อันนี้คุณนิรันดร์นะครับ คุณนิรันดร์นี่อยู่จังหวัด พระนครศรีอยุธยาครับนี่เนาะแล้วก็ ท่านต่อไปก็คือ ว่าผมแนมไม่ค่อยเห็นว่ะมันเป็นมืดๆว่ะ เปิดแฟลชก่อนเด้อเปิดแฟลชก่อนตึ๊บเออโอเคเจียงเนี่ย อันนี้มันจะใส่น้อยเนาะ มาจากนครพนมบ่นี่ นครสวรรค์ครับนะแต่ว่าซื้อเนี่ยผมเห็นมันตัวน้อยโพด <laughs> แจ้งบ่เคยเห็น สาย อันนั้นเอาเอาเมียจะหน่อยหลายมันเลยสายตาสั่น <laughs> อันนี้คุณคุณทีเอ่อธีรวุฒินะครับ อยู่จังหวัดตากนะผมเนาะอันนี้เพิ่งมาถึงวันนี้ครับ เนาะ โอเคเดี๋ยวปิดแฟลชขึ้นก่อนครับ อ่ะ ก็ไอ้ที่ว่ากำลังสอบอยู่ตอนนั้นก็ อยู่ตอนนี้บ่เป็นบ่เป็นตอนนั้น อันนี้ของของไอ้ของท่านอะไรเนาะไปดูก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวขอย่างไปเบิ่งให้หน่อยก่อน เป็นเครื่องนิเวศสี่แปดแปดพัด เออ อันนี้โอ้อันนี้ของท่านพระอาจารย์วิเศษวิเศษรัตน์นะครับ อยู่จังหวัดอุบล แม่แม่นบ่วะ จังหวัดอุบลราชธานีครับนะเป็นเครื่องนิเวศสี่แปดแปดพัดครับ นี่กำลังสอบอยู่อันนี้ผมมีปั๊มลมเลยครับเอาปากเป่าเอาแต่ว่ามันไม่ค่อยสะอาดนะครับ นะ ก็พยายามเฮ็ดให้ดีที่สุดล่ะ ดีเท่าที่เฮ็ดได้นะครับ อืม แต่ว่าปั๊มลมเนี่ยผมสั่งของแล้วนะครับ ของยังมาไม่ถึงเลย น่าจะอีกประมาณ มื้อสองมื้อเนี่ยครับ <laughs> อาจจะมาหอดมาฮื้อนะครับ มื้อนี้วันเสาร์วันนี้วันเสาร์เนาะอาจจะมาถึงถึงถึงผมวันจันทร์นะ โอเคครับผมเนาะแล้วก็มีอีกสามหนึ่งครับ เดี๋ยวผมแจ้งให้ทราบก่อนครับ คือว่าติดต่อเจ้าของเครื่องไม่ได้เลย ซ่อมเสร็จแล้วเดี๋ยวเปิดแฟลชก่อนเด้อมันเป็นมืดๆว่ะโอเค อ่านี่ครับ เนี่ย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 ครับ ถ้าเจ้าของเครื่องดูคลิปนี้นะครับ ทัก ทักกลับมาด้วยเด้อ มันมีแต่ชื่อนะครับ มันบ่มีข้อมูลติดต่อไปเลย เอ่อคุณ เดี๋ยวนะปึกบึกคุณธงชัยนะครับ คุณธงชัยอยู่ที่จังหวัดลำปางครับผม เนี่ย คุณธงชัยอยู่อยู่อยู่จังหวัดลำปางนะครับ ผมเฮ็ดคลิปให้พร้อมนี่นี่คุณธงชัย ที่ว่าเอ่อระบบไฟที่ว่าจะว่าไฟมันมันมันบ่มานะครับเนาะอืม ถ้ากลับไม่ได้เรื่องครับ ผมไม่มีข้อมูลที่จะส่งเครื่องกลับไปท่านเลยนะครับ ไม่มีข้อมูลไม่รู้จะส่งไปยังไงครับ แล้วก็เจ้าของเครื่องก็ไม่ติดต่อมาเลย เนาะ อันนี้เครื่องนี้เอ่อบ่มีใครมาเอาเคลียร์นะเต็มเลย โอเค ปิดแฟลชก่อนตึ๊บนะ นะครับพี่น้องช่วงนี้ก็สิงานยุ่งๆยุ่งๆนี้นะครับ เด้อ ผมนะครับ อืมอ่ะโอเคครับก็แจ้งให้ทราบประมาณนี้นะครับเนาะ โอเคครับก็จะว่ากันนะครับ ที่อ่างานซ่อมจะล่าช้าหน่อยครับเดี๋ยวผมรอปั๊มลมตัวใหม่ก่อนนะครับ ส่วนปั๊มลมตัวนี้ก็น่าจะปลดประจำการแล้วน่าจะขายเป็นของห้างแล้วนะครับนี่ <laughs> ครับผม